สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Slamdunk ราคาถูกผมมีโปรโมชั่นดีๆจาก OverTopup มาแนะนำนะครับโปรโมชั่น 1 โปรร้อนแรงคูณ 2 เจ็บๆ ราคาโดนๆโปรโมชั่น 2สำหรับใครที่เคยเติมไปแล้วนะครับโปรไฟลุกโคตรคุ้มในราคาโคตรโดนนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผม boysick กับเกม Slam Dunk นะฮะแล้วก็วันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟจีนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้ ID ของเซิร์ฟจีนมาแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้มากิร่าง 2 จะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นพิเศษเลยนะสำหรับคุณวันลบนะฮะก็ให้ยืม ID มาคือผมไปโพสต์ไว้ในกลุ่มอะไรแบบนี้แล้วก็มีเขาทักมาพอดีนะครับก็อันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นการให้ ID หรือว่าการสอนวิธีเข้านะวันนี้ขอบคุณมากๆนะอันนี้คือขอบคุณเป็นพิเศษเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามากิร่าง 2 มันเป็นยังไงปกติแล้วนะฮะเวลามีตัวร่าง 2 หรือว่าตัว advance เนี่ยผมแทบจะไม่ได้สนใจตัวพวกนั้นเลยแต่ว่าตัวเนี้ยนะครับคือมันแบบมันต้องเข้ามาดูจริงๆว่ะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมเล่นแล้วเป็นตัวที่1ในตัวที่ผมชอบมากที่สุดในเกมแล้วนะฮะก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามากิร่าง 2 มันเป็นยังไงกันบ้างนะหลายคนอาจจะดูมาแล้วนะจากเซิร์ฟต่างประเทศ จาก ยูทูบเบอร์ต่างประเทศอะไรแบบนี้หรือว่าไปดูคนคลิปที่เขาแบบทำขึ้นมาแบบนี้ก็อันนี้ก็ดูผมเป็นคร่าวๆแล้วกันนะแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับประมาณนี้นะคลิปนี้จะไม่มี gameplay นะอันนี้มาดูที่มากิก่อนนะตอนแรกที่มันมีมากิร่างนี้ออกมานะครับคือภาพแบบนี้นะตอนแรกผมยังแบบดาๆบนๆอยู่เลยว่าเอ้ยมันของปลอมหรือเปล่าแบบนี้สรุปว่าของจริงเฉยนะก็สำหรับท่ายิงของมันค่อนข้างเท่มากๆนะแต่ว่าท่านี้มันคือท่าของร่างหนึ่งนะครับเพ่นะฮะเดี๋ยวเราดูที่ stat กันก่อนแล้วกัน stat จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยก็คือในเรื่องของการชูตกลาง3คะแนนแล้วก็เรื่องของการ steal การเลี้ยงบอลอะไรแบบนี้คือเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้นะครับ ชูตกลางของมากิจะเป็น97นะฮะในเรื่องของ3คะแนนน่าจะเป็นประมาณ70นะฮะอันนี้เพิ่มมาเป็น82เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเลี้ยงบอลนะครับถือบอลแล้วเลี้ยงเนี่ยลดลงจากเดิมนิดหน่อยน่าจะของเก่าน่าจะเป็นประมาณ86นะฮะ speed เท่าเดิมนะแล้วก็ในส่วนของการบล็อกเพิ่มขึ้นมาประมาณ2นะคิดว่าประมาณนั้นแล้วก็เรื่องของการ steal นะฮะลดลงนะครับเหลือประมาณ80เท่านั้นเองนะก่อนหน้านี้มันจะอยู่ที่ประมาณ90มั้งนะครับแล้วก็ค่ารบกวนอันนี้101มั้งผมจำไม่ได้หรือว่าอันนี้ steal ก็ไม่รู้นะครับอันนี้อาจจะเป็นรบกวนแล้ว steal หรือเปล่านะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปย้อนดูแล้วกันนะครับแต่คิดว่าไอ้พวก stat พวกเนี้ยนะคิดว่าคนดูน่าจะดูกันได้อยู่แล้วนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็บอกไว้แล้วกันนะอาจจะเป็น steal มั้ง steal รบกวนเนี่ยอะไรสักอันนึงนะผมจำไม่ได้แล้วนะฮะที่มันต่างมานิดนึงนะครับคร่าวๆก็คือจะประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าที่สำคัญของมันเนี่ยเป็นเรื่องของ skill นะครับ skill ของมันนะครับ อันนี้คือผมพูดสดเลยนะคือผมไม่ได้แบบว่า มีสคริปต์หรืออะไรเลยนะครับเราจะไปดูทีละอันเลยแล้วกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจาก skill ulti ก่อนไหมนะครับเพราะว่า ulti มันอาจจะเป็นเรื่องอ๋อ ulti ไม่มีอะไรเลยเป็นเรื่องของพลังงานนะครับซึ่ง ผมคาดว่า น่าจะเป็นเรื่องของ cooldown หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นเรื่องของ cooldown หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่า ในการใช้ ulti ของมันมันดูเห็นว่ามันมี 2 ปุ่มนะฮะ อันนี้เดี๋ยวลองต้องไปดู เอ้ยแต่อันนี้มันเป็นร่างหนึ่งนี่ ไอ้เหี้ยดูผิดนะครับ ขออภัย อ่ะ ก็ว่าอยู่ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ของมากิร่าง 2 กันนะครับ ก็ โอเค เข้ามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดูไปจาก ulti ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าบางที ulti มันอาจจะเหมือนพวกรู้เขาว่าเซนโดอะไรแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ดู ulti ไว้ก่อนอาจจะงงนะครับ ซึ่งเงื่อนไขในการใช้ผมอาจจะไม่ได้แปลนะ แต่อาจจะดูภาพแล้วก็นั่งคุยเอาแล้วกันส่วนไขโอ้โห ไอ้เชี่ย skill โคตรเยอะ เยอะแบบเยอะมากครับ คือปกติตัวทั่วไปนี่คือมันจะมีถึงประมาณหน้า2นะ อันนี้ข้ามไปหน้า3หน้า4เลยนะครับ เยอะไปหรือเปล่าครับเพ่แบบนี้ตัวละเท่าไหร่ครับ นะอ่ะมาดูกันก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการบล็อกหรือไม่ก็อาจจะเป็น steal มั้งนะครับ 10% นะครับ ไม่แน่ใจว่าคือค่าอะไรเหมือนกัน แล้วก็เป็นพวกของระยะอะไรหรือเปล่าระยะการใช้งานนะครับ อันนี้เพิ่มในเรื่องของลด cooldown นะครับ ประมาณนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ ต้องบอกว่า อาจจะเหมือนลูคาว่ากับเซนโดนะ อาจจะเหมือนลูคาว่าตรงที่ว่าใช้ cooldown ในการเล่น ulti ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็อาจจะแบบส่งบอลติดบงติด buff อะไรประมาณนั้นนะฮะหรือว่าลด cooldown ในการเข้าทำของฝั่งตรงข้ามนะซึ่งอันนี้อาจจะต้องรอแปลไทยอีกทีนึงนะครับไม่รู้ว่าจะมีช่องไหนทำหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันทีหลังแล้วกันในตอนที่ราคามันเท่าไหร่อะไรแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การส่งบอลนะครับคืออันนี้กดส่งบอลแล้วมันส่งบอลกระดอนพื้นแล้วก็ dunk อย่างนี้เหรอเพราะว่ากาดตัดบอลอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะ ulti มันจะมี2อันนะฮะจะมี2อันนะซึ่งตัวนี้ไม่ได้มีตัวละครนะเป็น ID ยืมนะฮะประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการลดนู่นนี่นั่นนะครับประมาณนี้นะครับไม่ได้มีแปลเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ อ่ะเราก็ดูผ่านๆไปก่อนแล้วกัน แล้วก็อันนี้โอ้โห จัดว่าเฟี้ยวนะฮะ จัดว่าเฟี้ยวมากๆครับหลอกส่งมาทางนี้แล้วส่งไปให้กอและนะครับแล้วก็ lay up ไปเลยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าใช้งานจริงจะใช้ได้หรือเปล่านะถ้าอาจจะดูงงก็จริงแต่ว่าจุดตกมันก็น่าจะเหมือนเดิมนะสำหรับมากินะครับแล้วก็เพิ่มเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องของการ เข้าทำเข้าเป้านะ 25% นะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ 25% คือเยอะมากเลยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องของน่าจะเป็นชูต3คะแนนนะครับชูต3คะแนนหรือเปล่า 5% นะฮะประมาณนี้แล้วก็อันนี้มีท่าแบบส่งไวนะครับ ส่งไวแล้วก็น่าจะเป็นพวกลดโอกาสเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่ะประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ulti ครับ ulti คืออะไรไม่รู้นะฮะแต่ว่าสามารถเบิ้ลบอลได้นะครับเบิ้ลบอลกลับไปได้แล้วมีติด sprint ด้วยนะครับท่าต่อไปนะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นความเร็วในการวิ่งโหเยอะจัด เยอะแบบเยอะมากเยอะจนไม่รู้จะเล่นอะไรเลยนะครับอันนี้เป็นการเพิ่มเรื่องของพลังงานนะครับอาจจะเป็น ulti มี2แบบหรือเปล่าครับ Ulti 2แบบหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจนะครับใครรู้บอกผมด้วยละกันอันนี้ขึ้นไปเลยแล้วส่งนะฮะ ประมาณนั้นนี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพิ่มในเรื่องของกล้ามเนื้อ นะครับอันนี้น่าจะเป็นหลอกล่อนะครับ 10% แล้วก็ยังเหลืออีก3ท่าด้วยนะครับอันนี้จัดว่าเหมือนจะเป็นทีเด็ดเหมือนกันนะสามารถใช้ ulti แล้วตัดบอลได้แบบอูเอคูสะนะครับ ตัดบอลได้แบบอูเอคูสะเลยนะครับป่วนจัดนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นการตัดบอลแล้วส่งหรือเปล่านะฮะอันนี้ตัดบอลแล้วส่งนะครับแบบอูเอคูสะนะครับอูเอคูสะ advance นะครับตัวนี้แล้วก็อันนี้อีกท่าหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มค่าพลังงานอะไรแบบนี้มั้งนะฮะต้องบอกว่าอ่านแล้วงงจัดนะเพราะอ่านภาษาจีนไม่ออกนะดูภาพไปก่อนละกันนะอันนี้ก็หมดไปในส่วนของ ulti นะครับค่อนข้างเยอะมากนะครับแค่ ulti นี่พูดมา5นาทีแล้วมันหลายท่าด้วยครับแต่ละท่านี่คือใช้8ใบนะครับ8ใบเหมือนจะ8ใบทุก skill เลยหรือเปล่าฮะโอ้โห เยอะมากครับใช้เยอะมากนะอาจจะเป็นตัวที่คล้ายๆ Sendo คืออาจจะไม่ต้องทำหมดนะแต่ทำไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นซะมากกว่านะครับเรามาดูที่ท่าของมันก่อนละกัน skill rank A นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงบุกนะฮะจะเพิ่มค่าหลอกล่อนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการ stun มั้งนะฮะการ stun 7% นะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าไม่ได้ up ก็คือหลอกธรรมดานี่คือหลอกแล้วแบบหมุนตัวได้นะแบบในมังงะนะที่มันหมุนตัวหลอก ทีมโชคุนะครับที่แบบไปแบบ1รุม4อะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็ถือว่าจัดว่าเฟี้ยวอยู่สำหรับท่าหลอกล่อนี้ครับแล้วก็อันนี้ครับเป็นท่า combo ต่อกันแล้วก็มา hook แบบคาคุตะนะครับแต่อันนี้อาจจะดูเหมือนธรรมดาเฮ้ยมากิมันเคยไปใช้ท่า hook ตอนไหนวะนะครับบอกตามตรงว่าผมอ่านมาหลายรอบแล้วไม่เคยเจอมากิใช้ท่า hook เลยนะครับอันนี้มาได้ไงไม่รู้เหมือนจับ skill มายำรวมกันนะฮะก็ต้องไปรอดูกันแต่ว่ามันน่าจะเป็นท่าที่แบบว่า ใช้ลักไก่อะไรประมาณนั้นแล้วก็ไม่ได้ confirm ในการทำคะแนนนะฮะสำหรับอันนี้นะครับมีการลดโดนรบกวนได้มีโอกาสไม่ลงได้นะครับแล้วก็อันนี้ต่อไปนะ combo เหมือนกันนะครับท่าเดิมขออภัยครับ ขออภัยนะฮะอันนี้จะเป็นเรื่องของการเสริมกลไกการหลอกล่อนะครับน่าจะเป็นประมาณนั้นคือถ้ามีคนล้มก็คือ confirm แต้มประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็เพิ่มเรื่องของการชูตเข้าเป้านะฮะอันนี้จะเป็น ulti ของการ hook แล้วนะฮะคือ dash 2ครั้งนะครับแล้ว hook ไกลขึ้นนะครับ hook ไกลขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่ได้มีจอดำขึ้นมาผมคิดว่าน่าจะเป็นการเปลี่ยนจุด มากกว่าปกติจะ hook ตรงนี้อันนี้คือเป็นการเปลี่ยนจุดนะมา hook ในจุดที่ไกลขึ้นนะโดนบล็อกได้ยากขึ้นแต่นะน่าจะไม่ได้ confirm แต้มนะสำหรับมากิตัวนี้ไม่มีโซยันยันแล้วแปลกๆเหมือนกันนะ อ่ะอันนี้ โอ้ เอ๊งงๆเหมือนกันนะอันนี้มันคือท่าเลี้ยงบุกนะแต่ว่าเลี้ยงไปเหมือนจะไปทางนู้นแต่ว่าเด้งกลับมาทางเดิม นะประมาณนั้นอาจจะต้องหน่วงเวลาในการใช้หรือเปล่าครับอ๋อกดคนละปุ่มกันปกติจะต้องกดปุ่มอันนี้2ครั้งอันนี้คือกดปุ่ม3แล้ว2นะฮะ1 2 3 3แล้ว2นะฮะประมาณนั้นสำหรับท่านี้นะครับร้ายเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ร้ายเหมือนกันต้องโซน2คนนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นท่า combo จากตะกี้นะครับคือเลี้ยงไปกลับมาแล้วก็เข้าไป dunk นะครับเลี้ยงไปกลับมาปุ๊บเข้าไป dunk นะฮะเหมือนลูคาว่าเลยนะครับอันนี้แล้วก็ท่านี้ครับทำเหมือนกันเข้าไป dunk แต่ว่าเป็นจังหวะ2เป็นลูคาว่าเล2นะฮะที่เปลี่ยนมุมมาฮะมาเลด้านขวาปกติมันจะเป็นเลด้านซ้ายนะอันนี้จะเป็นเลด้านขวาแล้วก็จะมี ulti ของมันด้วยนะครับอันนี้ก็คือ combo ต่อจากเดิมนะฮะแล้วก็ขึ้นไปเลนะครับแล้วก็ double clutch นะฮะ อันนี้จัดว่าเฟี้ยวนะฮะดูแบบหล่อเท่มากดูเหมือนเป็นมากินะครับอันนี้คือท่าของมากินะไม่ใช่ท่า hook นะครับอันนี้คือพรสวรรค์แถวแรกบอกเลยว่า เด็ดนะฮะเด็ดเหมือนกันนะครับแค่แถวแรกเท่านั้นแต่ไม่แน่ใจว่าแต่ละท่าเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอัพ ulti เพื่อใช้งานหรือเปล่านะฮะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องดูต่อไปเรื่อยๆแล้วกันอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของการ hook แล้วนะน่าจะเป็นการเพิ่มของเรื่องของค่าการรบกวนแล้วก็ระยะการใช้นะครับมาดูท่าแรกกันนะครับอันนี้คือ dash ปุ๊บแล้ว hook ด้านในนะครับ hook ด้านในอันนี้จะเสริมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่ง dash ปุ๊บ hook ด้านในนะครับก็ธรรมดาไม่มีอะไรมากนะอันนี้จะเป็น ulti แล้วนะฮะ เอ๊ะต่างจากเดิมยังไงครับ มันทำท่าเหมือนจะส่งนะแล้วก็ hook นะฮะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับก็ดูเท่ดีนะคือคนอาจจะระแวงว่าอาจจะส่งหรือเปล่าอาจจะต้องไป combo พวกท่าส่งนะครับอันนี้คือท่า hook แบบนี้คือโดนเซนเตอร์ตบเละแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามากี่ร่าง2มาจริงนะครับรูนบล็อกน่าจะโหดมากแล้วถ้ามันไม่ได้รัดคิวนะฮะประมาณนั้นนะอันนี้ไม่น่ามีปัญหาเป็นท่าต่อ combo เฉยๆนะครับ อ่ะท่าต่อไปรับบอลปุ๊บ hook ได้เลย บอกเลยว่ามากิตัวนี้เป็นตัวที่ดึง space ได้ดีจัดๆนะครับ รับบอลปุ๊บ hook ได้เลยมีหลายท่ามากนะครับ อ่ะท่าต่อไปเสริมหลอกล่อด้วยนะครับแล้วก็เข้าเป้าด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ รับบอลโอ้โห อันนี้มันไม่ใช่ slam dunk แล้วนะครับอันนี้มันคือคุโรโกะหรือเปล่าครับท่ากับ RO มิเนะ นะครับ คือท่านี้มันเกินไปครับ อาจจะแต่ว่าดูเหมือนจะใช้ยากปะ เพราะว่าเหมือนเราจะต้องกด ulti ในจังหวะที่เพื่อนส่งบอลมาแล้วใช้อันเนี้ยทันทีหรือเปล่านะครับ อาจจะต้องแบบ ulti ปุ๊บเราใช้แบบให้มันมีท่านี้ขึ้นมันแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะแต่คือมันลักไก่ดีจัดเลยนะครับท่านี้ จัดว่าเฟี้ยวหล่อเท่แล้วก็น่าจะใช้ยากนะครับเพราะว่าลำพังคือผมเล่นเซนโดผมยังเล่นไม่เป็นเลยตอนนี้นะฮะ ดูยากเหมือนกันสำหรับท่านี้นะท่าอาโอมิเนะนะฮะแล้วก็หมดแล้วเพิ่มในเรื่องของพลังงานอะไรพวกนั้นนะครับพลังงานเหมือนจะมี2เกจหรือเปล่านะฮะ คือเพราะว่ามันมีเรื่องของการลบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของการบวกน่าจะเป็น2เกจหรือเปล่านะฮะผมไม่แน่ใจกับมากี่เหมือนกันนะไม่แน่ใจว่ามันเป็นการเก็บ stack จากการทำผลงานแล้วหรือว่าเป็นแบบลูคาว่าที่มันเป็น cooldown กันแน่นะครับอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเพราะว่า ulti ของมันเนี่ยมันมีเรื่องของการลดแบบ ลดในเรื่องของพลังงานเหมือนกันนะฮะอาจจะเป็นลดการเก็บ ulti มั้งนะฮะอันนี้คือลบไป10 ulti อาจจะมาง่ายขึ้นเพื่อให้ตัวมันเล่นเราไม่ตันหรือเปล่านะแต่คือถ้าธรรมดามันก็จัดว่าเฟียวแล้วนะแล้วก็เหมือนเดิมครับทุก skill นะ skill ละ8ใบนะมี skill เยอะมากนะครับอ่ะต่อไปนะจะเป็นเรื่องของท่า steal นะฮะเพิ่มโอกาสในการ steal 5% นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็น steal ติดมือนะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นท่า steal ของมันนะครับก็คือจ้วงไปเลยนะอันต่อไปน่าจะเป็นจ้วงแล้วติดมือปะ ulti จ้วงแล้วติดมืออันนี้อาจจะจ้วงได้ในจังหวะที่เขาถือบอล2มือหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบท่าแบบจูเนนหายย้ายว่ะอะไรแบบเนี้ย มันไม่ได้มีท่านั้นแบบตอนมากี่ร่างหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของแบบถือบอล2มือปุ๊บนะฮะมีโอกาสที่จะ steal ได้มั้งนะฮะ หรืออาจจะไม่มีนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับหรือว่าใช้แล้วมันเพิ่มโอกาส steal ระยะ steal หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องรอไปดูกันนะครับมีเรื่องของคล้ายๆท่าการรบกวน 10% ด้วยนะครับไม่รู้มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวต้องไปรอแปลทีหลังแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นพรสวรรค์เกี่ยวกับการ steal นะก็ผ่านไปนะครับอันต่อไปครับจะเป็นเรื่องของการบล็อกนะฮะระยะบล็อกเหมือนเดิม 0.5 นะครับอันนี้ก็คือ 0.5 แล้วก็มีท่าบล็อกหลากหลายมากขึ้นนะฮะ อันนี้บวก 8% นะครับอาจจะบล็อกแล้วได้ 8% หรือเปล่า ulti เพิ่มเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าเป้านะฮะ อาจจะแบบว่าบล็อกแบบหมับเข้าให้แล้วส่งให้เพื่อนแล้วทำให้เพื่อนชูตแม่นขึ้นนะฮะน่าจะเป็นประมาณนั้นอาจจะเป็นชูตกลางกับชูต3นะคิดว่าน่าจะเป็น feel นั้นนะครับแล้วก็ลดโอกาสการตัดบอลเปล่าวะ ไม่น่าใช่อันนี้มันน่าจะเกี่ยวกับการบล็อกมากกว่านะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับการบล็อกแล้วเดี๋ยวเรามาดูท่าบล็อกกันนะครับจะมีท่านี้ครับ นึกว่าตีเทนนิสนะฮะแต่แอบรู้สึกว่าร่างหนึ่งมันเท่กว่านะครับสำหรับท่าบล็อกนะแล้วก็มาดูท่าต่อไปกันนะครับอันนี้บล็อกจากด้านหลังนะครับดูเฟี้ยวเหมือนกันนะครับบล็อกท่าแบบท่า dunk ท่า layup นะจัดว่าเฟี้ยวนะฮะแล้วก็อันนี้ครับโอ้โหหมับเข้าให้ครับแต่ว่ามันเป็น ulti นะมันเป็น ulti นะครับ อาจจะต้องจังหวะเป๊ะด้วยนะไม่น่าจะ confirm บล็อกแบบโซยัดๆนะฮะน่าจะต้องจังหวะเป๊ะเหมือนกันนะครับคืออย่างเช่นฟุกุดะเข้าไป dunk แล้วแบบมันหมับอะไรอย่างเงี้ยถ้าหมับไม่โดนก็คือจบนะเพราะงั้นจังหวะอาจจะต้องเป็นนึงในการตบนะฮะ นะครับเดานะอันนี้เดาเท่านั้นนะครับอ่ะ ใช้อย่างละ8ใบเหมือนเดิมนะฮะเยอะมากนะฮะอ่ะอันนี้เป็นพรสวรรค์ rank S แล้วนะฮะอันนี้จะเป็น คืออันนี้คือหล่อเฟี้ยวมากนะครับนึกว่าคุโรโกะนะฮะ เรื่องของการ layup เข้าเป้ามั้งน่าจะ layup นะอันนี้แล้วก็การรบกวนนะแล้วอันนี้ครับเป็นท่า layup ลักไก่นะครับ คือถ้าเกิดว่าเรามีท่า hook แล้วเรามา combo ท่านี้จัดว่าเด็ดอยู่เหมือนกันนะครับจัดว่าเด็ดอยู่เหมือนกันนะคือเป็นท่า layup นะฮะอาจจะ layup แล้วดูแบบท่าทางมันแบบดูเท่ขึ้นนะครับสำหรับอันนี้ถ้า up ไว้นะครับแล้วอันต่อไปนะครับ dash แล้ว layup จังหวะ2นะครับ Layup จังหวะ2นะครับ น่าจะ dash ทางไหนก็ได้นะคิดว่านะครับ อ่ะเป็น layup นะจังหวะ2นะหล่อเฟี้ยวนะอันต่อไปน่าจะเป็น layup ส่งปะ อ๋อโหจังหวะที่3ครับ นะมีจังหวะ1 2 3นะสำหรับตัวนี้นะครับ double cut แบบแปลกๆนะฮะ เหมือนจะ double cut แล้วก็หยอดอะไรเปลี่ยนมืออะไรมันก็ไม่รู้นะฮะอันนี้จัดว่าหล่อเฟี้ยวนะครับเหมือนกันนะครับหล่อเฟี้ยวเหมือนกันถ้าฝั่งซ้ายไม่มีคนนี่น่าจะเรียบร้อยแต่เซนเตอร์อาจจะต้องเดาหรือเปล่าจังหวะ1 2 3นะฮะค่อนข้างดีอยู่แต่ผมว่ามันไม่น่าจะตบยากมากนะครับในความคิดผม นะไม่น่าตบยากแต่นะครับในพรสวรรค์ rank S นะฮะไม่ได้มีในเรื่องของการส่งบอลนะฮะส่งบอลรู้สึกว่าจะเป็นในเรื่องของ ulti นะฮะ คิดว่านะครับ ulti นี่คือเป็นเรื่องของการส่งบอลนะฮะ อ่ะอันนี้คือส่งบอลนะครับ อ่ะอันนี้ส่งบอลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเบิ้ลบอลเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ส่งบอลนะครับส่งบอลแบบอารากินะครับประมาณนั้น อ่ะจริงด้วยครับ ulti นะครับสำคัญนะครับ ulti สำคัญนะครับจำเป็นที่ต้องใช้ ulti ในการส่งบอลนะครับแล้วก็ตัดบอลนะครับอันนี้รู้แล้ว นะครับคือต้องมี ulti แถวนี้เลยนะครับถึงจะเล่นได้นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของ skill ของมันนะก็คิดว่าหลายคนน่าจะได้เห็นภาพนะทีนี้เรามานั่งนับกันว่าตัวมันใช้พรสวรรค์เท่าไหร่นะครับ มันอย่างละ8ใบอยู่แล้วนะเพราะงั้นผมนับเป็น skill ไปเลยแล้วกันนะจะมี1 2 3 4 5 6 7 7 skill แล้วนะครับแถวแรก7 skill 8 9 10 11นะฮะ11 skill แล้วนะครับ12 13 13 skill นะฮะตอนนี้13 skill 14 15 16 16 skill 17 18 19 19 skill นะฮะแล้วก็ ulti เยอะมาก19 skill บวกกับอีก20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 skill นะ33 skill นี่คืออย่างละ8ใบนะครับก็จะใช้ทั้งหมด33คูณ8ใช้ทั้งหมด264ใบนะครับ264ใบคือเยอะสัสๆนะครับปกติตัวทั่วไปเก่งๆนี่ก็ประมาณเกือบๆ200นะฮะตัวนี้ใช้264ใบนะครับอารมณ์ feel เดียวกับตอนมากี่มาแรกๆเลย
王者的实力不容虚。
นะฮะตัวนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูราคาของมันนิดนึงแล้วกันผมจะไม่ได้ดูเรื่องของราคาโปรโมชั่นนะผมจะไปดูราคาแบบเนื้อดิบๆนะฮะว่ามันเท่าไหร่นะครับอ่ะ บัตรพรสวรรค์นะฮะ อยู่ไหนว่า บัตรพรสวรรค์นะครับ อยู่ที่ราคา นี่ครับ450คูปองแพงสัสๆนะครับ450คูปอง อ๋อ iPhone 2 เครื่องฮะ เฉพาะ skill พรสวรรค์ในการที่จะทำ 100% นะฮะถ้าทำวันแรกนะครับ 120,000 คูปอง แพงสัสๆนะครับแพงมาก ใบละ 450 บาท 450 คูปองขออภัยนะครับแพงมากๆนะครับ ถึงตอนนั้นอาจจะต้องมีการรีคูณ 2 อีกรอบหรือเปล่า เพราะว่านี่คือแพงเกินนะฮะ แพงมากจริง แล้วก็สำหรับตัวเปล่าของมันนะ จริงๆแล้วมันจะมีอีเวนต์อยู่นะ ผมเห็นแวบๆอยู่ เดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับ มันจะมีอีเวนท์ที่แบบว่าได้ตัวแบบตัวเทพเนี่ยฮะ 8,888 คูปอง อาจจะเป็นเทศกาลของเขามั้งนะฮะ อาจจะเป็นเทศกาลของเขาคือแลกเซนโดได้แลกมากิได้แลกอาคางิได้นะครับในราคา 8,888 คูปอง ต้องมาดูกันว่าตอนที่เข้าเซิร์ฟ C เนี่ยยังจะมีคนเล่นอยู่หรือเปล่านะ จะลดราคาไหมเดี๋ยวก็ต้องดูกันนะครับ แล้วก็สำหรับมากิตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่ามัน คือ skill มันเยอะจริงเว้ยแต่รู้สึกว่ามันเป็นมากิที่เหมือนไม่ใช่มากินะครับในความรู้สึกผมนะคือมันแค่เป็นแบบเหมือนประมาณว่าแอนิเมชันแค่ตัวละครมันเป็นมากิแต่คือการเล่นของมันมันดูไม่ใช่สักเท่าไหร่นะครับมันดูไม่ใช่มากิสักเท่าไหร่เพราะว่ามากิร่างแรกนี่คือแบบผมรู้สึกว่ามันตอนที่มันออกมาครั้งแรกนะมากิร่างแรกผมรู้สึกว่าแบบเชี่ยแม่งเท่แม่งเฟี้ยวแม่งอะไรแบบนี้แต่ว่ามากิตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบว่าเกมรับอาจจะพอได้ไม่ได้เก่งเกมรับเท่าตัวเก่านะแต่ว่ามันเป็นตัวที่ create space ได้ดีมากเพราะว่าท่าเลี้ยงบุกของมันนะครับมีหลากหลายสามารถทำในออกนอกท่าจ่ายส่งท่าส่งไวอะไรแบบนี้ค่อนข้าง เชี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่ใช้ skill play ในการเล่นสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่า1เลยคือมันเป็นตัว point guard 2เลยคือมันมีท่าเยอะ3เลยคือถ้าเรา create space ไม่ได้เราไม่สามารถส่งให้เพื่อนได้ดีแน่ๆนะครับคือรู้สึกว่าแอบเล่นยากนะครับแอบเล่นยากเหมือนกันแต่ต้องมาดูกันว่าตอนที่มันเข้าจริงจะเป็นยังไงนะผมก็รออยู่เหมือนกันสำหรับตัวนี้ผมรอที่จะ 100% แน่นอนถ้าไหวนะครับถ้าไหวนะครับในวันแรกนะครับเพราะว่าตัวอื่นที่มันกำลังจะเข้าผมไม่ได้อยากเล่นเลยสักตัวหนึ่งนะผมอาจจะเก็บคูปองไว้ทำตัวนี้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าทุกวันนี้นะครับ ผมก็โดนแซะจะตายห่าอยู่แล้วคนอะไรมีพรร้อยทุกตัวเนี่ยแต่เอาจริงๆแล้วเวลาผมเล่นเนี่ยแต่ละตัวที่ผมเล่นเนี่ยมันก็มีเล่นแค่3 point guard นะครับแล้วก็อาจจะเป็นลูคาว่ากับเซนโดบ้างผมเล่นอยู่แค่นั้นเท่านั้นเองนะครับเล่นอยู่แค่นั้นคือตัวอื่นต่อให้ผมมีพรร้อยมีอะไรเต็มผมก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีซากุโอดะนู่นนี่นั่นผมก็เล่นขำๆไปเฉยครับอย่างฮานางาตะก็แทบจะไม่ได้จับเลยด้วยซ้ำมาเซงาวะก็ไม่ได้เล่นนะฮะมูโต้อย่างเงี้ยมิยามาสึมีเล่นบ้างนะฟูจิมะก็มีเล่นบ้างนะครับประมาณนั้น อย่างลิงอะไรลิงร่าง2อะไรผมก็เฉยๆนะแต่สำหรับตัวนี้นี่คือผมน่าจะเล่นแน่นอนแล้วก็หลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไอเชี่ยพี่บอยแม่งจะเลิกเล่นหรือยังวะคือผมยังไม่ได้เลิกเล่นนะครับช่วงนี้ผมอาจจะมีเล่นไปเล่นฟีฟ่าบ้างนะครับอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าเกมนี้ผมอาจจะเล่นน้อยลงนะแต่ถ้าเกิดว่ามากี่มาผมก็น่าจะกลับมาเล่นบ่อยเหมือนเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ในวันนี้ยังไม่ได้มีคลิป gameplay นะเพราะว่าผมเพิ่งกลับมาได้เริ่มทำคลิปนะในช่วงนี้ก็อาจจะแบบช้านิดนึงแล้วกันสำหรับ gameplay แต่คิดว่าคลิปนี้น่าจะไม่ครบถ้วนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็น่าจะได้รู้แหละว่ามากิในตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับประมาณนี้ละกันนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับแล้วขอบคุณคุณวันลบอีกรอบนึงแล้วกันแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ